Walk one day with my friend at สุราษฎร์ธานีกันค่ะ เรามาเริ่มต้นที่แรกเลยนะคะ ที่โรงเหล้า99 วิภาวดีนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันหลังจากฝนตกซึ่งแน่นอนค่ะสีน้ำก็จะเป็นสีที่เราไม่ได้คาดคิดไว้สักเท่าไหร่ เส้นทางและวิวข้างทางของเรานะคะ ก็จะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่ แน่นอนค่ะ ระหว่างการเดินทางนั้นวิวที่ดีที่สุดคือ ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนเดียวบนรถอู้ทำไงได้ล่ะคะ no return มีแต่เดินหน้าต่อ ขับรถจอยๆ มากับวิวข้างทางก็ถึงแล้วนะคะ ที่โรงเหล้า99 นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ซึ่งทางโรงเหล้า99 ก็มีทั้งแคมปิ้งนะคะ แล้วก็ล่องห่วงยางเลย เดินชมบรรยากาศภายในร้านสักทางร้านก็จะเตรียมอุปกรณ์และพาเราลงไปล่องห่วงยาง น้องคนนี้คือน้องโตโน่นะคะ เป็น staff หรือไกด์ของพวกเราเองค่ะ ทางร้านจะพาเรานั่งรถเพื่อลงไปที่จุดล่องห่วงยาง และนี่คือสีหน้าคนอ่อม
กูมันทำกูมันขี้เลยนะกันเลยนะมันกูเป็นขี้เลย
ไหนล่ะในพอกูอีรักกันโดดเดียว
น่าจะเป็นผลข้างเคียงของอาการเมื่อกี้นะคะ นั่งรถไปประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ จุดล่องห่วงยางของเรา หลังจากเตรียมตัวและทำความเข้าใจแล้ว จากนั้นก็เราก็จะล่องห่วงยางกันในคลองยันนะคะ ระยะทางในการล่องใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆบรรยากาศคือเงียบสงบมากแต่อากาศแอบร้อนนิดนึงค่ะ แอบเสียดายนิดนึงที่เราลืมพาซองกันน้ำใส่โทรศัพท์ไปภาพต่อไปทั้งหมดนี้ก็ขอขอบคุณ staff จากพี่โรงเหล้า99 มากๆเลยค่ะดูจากสีหน้าคนอ่อมก็รู้ได้เลยค่ะว่าสนุกมั้ง part นี้ก็จะเป็น part ที่น้ำเชี่ยวแล้วก็เป็น part สุดท้ายนะคะ ของการล่องห่วงยางนี้ที่ได้มาก็เป็นภาพที่เพื่อนไปขอเบิ้ลสองค่ะ บอกเลยค่ะว่าสนุกมากๆ มีโอกาสจะซ้ำสองแน่นอนค่ะสำหรับใครที่หาที่เที่ยวคลายร้อนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราแนะนำที่นี่เลยค่ะคลองยันโรงเหล้าวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมเช็คสภาพอากาศก่อนมาด้วยนะคะ